เป็นคลิปเรื่องราวจาก TikTok ที่มีผู้ใช้ชื่อว่า โอลิฟ สองหนึ่งหนึ่งหก ที่กลายเป็นคลิปไวรัลหลังจากที่คุณครูรายหนึ่งกำลังพาเหล่าเด็กๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านไทยสามารถจังหวัดสระแก้วไปขอเช่าชุดไทยเพื่อใส่ในงานกีฬาสีที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองพร้อมกับมีข้อความระบุว่าเมื่อพรุ่งนี้กีฬาสีแต่ไม่อยากให้เสียเงินเยอะจึงพากันไปเช่าชุดจากศาลเจ้าแม่ตะเคียนหน้าโรงเรียนเจ้าแม่โอเคนะเจ้าแม่ต้องโอเคแล้วแหละเสร็จงานเด็กๆจะรีบนำชุดมาคืนค่ะจากการสอบถามนางอุมาพรคงเกตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทยสามารถได้เล่าว่าทางโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กและมีงบประมาณที่จำกัดในการจัดกิจกรรมสำหรับความคิดริเริ่มที่จะไปยืมชุดไทยจากศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองมาใส่นั้นเนื่องจากเป็นวัฒนธรรมของรุ่นพี่ที่ทำต่อกันมาหลังจากที่เคยไปขอเช่าชุดไทยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองประจำหมู่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหกหลังจากเว้นระยะกิจกรรมทางโรงเรียนมานานแล้วด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เพิ่งได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีของทางโรงเรียนซึ่งทางเด็กนักเรียนก็ได้ขอให้คุณครูนุชไปช่วยขอยืมชุดไทยเจ้าแม่ตะเคียนทองให้หน่อยทางคุณครูนุชก็เลยไปและจุดธูปหนึ่งดอกพร้อมกับกล่าวว่าขอยืมชุดไทยเจ้าแม่ตะเคียนทองไปใส่ทำกิจกรรมพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีบนำมาคืนนะส่วนเรื่องลี้ลับก็ถามเด็กๆว่าเคยฝันถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองบ้างไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่เคยมีเรื่องเล่าแบบนั้นแต่ก็คาดว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองก็น่าจะเอ็นดูเด็กๆทีแรกผอ.ก็ตกใจเหมือนกันเพราะไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนพอทราบข้อมูลแล้วก็เป็นเรื่องปกติและทุกครั้งที่จัดกิจกรรมก็จำเป็นที่จะต้องแต่งชุดไทยก็เลยอาศัยจากศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นที่พึ่งประหยัดงบให้กับเด็กนักเรียนนั่นเอง